โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance อีกเช่นเคยนะครับ ใกล้แล้วครับผมท่านผู้นำ เออ จะมานะสำหรับไอเซนโซซุเกะเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับท่านผู้นำคนนี้นะครับ อดีตหัวหน้าหน่วยที่ห้านะครับ แห่ง สิบสาม หน่วยพิทักษ์เนาะ ปัจจุบันนะครับ เป็นหัวหน้าเหล่าอรัญคานะ เออ แต่ว่าปัจจุบันนี้เข้าไปอีกนะครับ ก็คือตอนสงครามเลือดพันปีก็คือเป็นนักโทษนะครับ <laughs> เออ ถูกขังอยู่ในคุกมุเกนนะครับ แต่ก็มีบทบาทสำคัญมากๆนะครับ ในส่วนของตัวภาคสงครามเลือดพันปีนะครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่มีไอเซนนี่คือไม่มีใครชนะจูฮาบัตได้แน่นอนนะครับ ไอเซนเป็นตัวละครที่มีความทะเยอทะยานสูงมากนะครับ อืม แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เอ้า เกมค้างไปเลย อ่ะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเนาะ แล้วก็ตัวของเขานะครับ อืม เรียกได้ว่ามีแรงดันวิญญาณที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ ขนาดเขาถูกขังอยู่ในคุกมุเกนนะครับ ถูกพัฒนาการเนี่ย ตัวของเขายังพัฒนาได้แบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เก่งแบบเก่งมากๆนะครับ โดยสเกลพลังเนี่ยยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ สำหรับในส่วนของตัวไอเซนเนาะ อ่ะ ทีนี้นะครับเราจะมาดูไอเซนในแต่ละร่างกันนะว่า เฮ้ย มีร่างไหนบ้างนะครับ ไอเซนเนี่ยเป็นคนที่แบบอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกนะครับ ก็คือที่เขาสร้างโฮเงคุขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้เนาะ เพื่อที่จะขึ้นไปนะครับ สังหารเลโอนะครับ เพราะว่าเลโอก็เหมือนกับเป็นแบบหุ่น หุ่นกระบอกอะ หุ่น หุ่นที่แบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ เออ นะครับ ไอเซนมันเลยแบบอยากจะขึ้นครองโลกนี้แทนนะครับ ทั้งสามโลกเนาะ อ่า ก็สร้างโฮเงคุขึ้นมานะครับ แต่ว่าโฮเงคุของไอเซนเนี่ย มันไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีเท่ากับของอุราฮาร่าเนาะ แล้วไอเซนก็ได้วางแผนนะครับ โดยการที่เขาเนี่ยรู้ว่าตัวของลูเคียเนาะนะครับ ที่ไปโลกมนุษย์มาใช่ไหม อ่า ก็คือ นี่ก็วางแผนนะ ไอเซนมันก็วางแผนไว้นะ อ่า ลูเคียก็สูญเสียพลังไปใช่ไหม แล้วก็มาเป็นนักโทษนะครับ กลับมาที่โซโซไซตี้เนาะ โดนประหารนะครับ อ่า แล้วก็โฮเงคุเนี่ย เหมือนกับอุราฮาร่าจะฝังไว้ในตัวของลูเคียเนาะ เออ แล้วก็ต้องใช้ในส่วนของโตเคียวคุนะครับ ในการที่จะเอาออกมานะ เออ ตอนนั้นน่ะ ก็ลองไปดูได้นะ ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าดู ดู ดูนานมากแล้วแหละ เออ นะครับ แต่ว่านี่แหละครับ ไอเซนก็เลยแย่งโฮเงคุของตัวของอุราฮาร่ามานะครับ อืม ก็ตามนั้นนะ สำหรับในส่วนของตัวไอเซนเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นร่างแบบตอนเริ่มต้นของไอเซนเลยนะ แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นแค่แบบยังไม่เป็นหัวหน้าหน่วย จะมีชุดที่ ที่ไม่ใช่ชุดหัวหน้าหน่วยนี่ เป็นชุดนี้นะครับ <laughs> เออ ดาบของไอเซนนะครับ ชื่อ ชื่อดาบนะครับ เอ่อ ดาบฟันวิญญาณนะครับ เคียวกะซุยเงสึนะครับ เออ คล้ายๆกับเทนสะซันเงสึเลยเนาะ ชื่อ <laughs> เออ นะครับ เคียวกะซุยเกสึนะครับ ตัวของอันนี้เนาะ ซุยเกสึ ซุยเงสึเนี่ยแหละ ประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร่างนี้เนาะ ซึ่งไอเซนเนี่ยยังไม่เปิดเผยในส่วนของตัวบังไคนะครับ อ่า แล้วก็จะมาเป็นในส่วนของร่างหัวหน้าหน่วยนะครับ แล้วก็มาเป็นร่างที่แบบทรยศ สิบสาม หน่วยพิทักษ์ ทรยศโซโซไซตี้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยครับ นี่ หล่อเท่ขึ้นมาทันทีนะครับ จากแบบติ๋มๆนะ เออ เห็นผมติ๋มจะทิ่มผมเฉย เอ้ย <laughs> อ่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวร่างนี้เนาะ ที่จะเข้าในส่วนของตัวเกม Bleach Soul Resonance นะครับ ก็เป็นท่านผู้นำนะครับ ของพวกอารันคานะ แล้วก็ได้สร้างกองกำลังเอสปาด้าขึ้นมาด้วยนะครับ สร้างพวกอารันคาขึ้นมา โดยใช้พลังจากโฮเงียวคุนั่นแหละนะครับ อ่ะ แล้วก็ไอเซนเนี่ยจะมีร่างที่เป็นร่าง เขาเรียกว่าร่างฮอนโล ร่างผสานกับโฮเงียวคุนะครับ เออ เรียกว่าร่างผีเสื้อนะครับ มันก็จะมีร่างที่มันเป็นดักแด้ก่อนนะครับ นี่นี่นี่ <laughs> เรียกว่าร่างดักแด้ หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าร่างถุงก็ได้นะ ถุง <laughs> ถุงอะไร เออ นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นร่างตอนที่แบบอันนี้ก่อนเนาะ มันก็เป็นแบบร่างดักแด้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนร่างมาเรื่อยๆนะครับ อ่า ร่างดักแด้ แล้วก็มันจะมีร่างอีกร่างหนึ่งก่อน อ่ะ จะมีร่างนี้ก่อนใช่ไหม อืม จะมีร่างนี้นะครับ ร่างนี้ที่สู้กันนะครับ แล้วก็จะมีร่างอีกร่างหนึ่งก่อนจะสมบูรณ์ อ่า ไม่รู้ว่าร่างสมบูรณ์ในเกมนี้มีหรือเปล่านะ น่าจะไม่มีหรอ อ่ะ นี่ อันนี้มันจะเป็น มันจะมีร่างที่แบบเป็น เป็นคล้ายๆแบบ คล้ายๆตัวร่างเนี้ย มันจะเป็นแบบหน้าขาวๆเลย ยังไม่ ยังไม่โผล่ขึ้นมาเป็นร่างนี้ แล้วก็จะเป็นร่างนี้เนาะ นี่ ร่างนี้แบบขี้โกงมากนะ แต่ว่า <laughs> อิจิโกะก็นั่นแหละครับ อืม ถ้าอิจิโกะแบบไม่ได้ไปฝึกฝนมานะ ไม่ใช่แบบตัวพระเอกนะ เออ ก็ไม่สามารถชนะไอเซนได้หรอก แต่ว่าอิจิโกะก็ ก็ถือว่าชนะไอเซนไหม ถือว่า <coughs> ถือว่าชนะ แต่ว่าไอเซนนี่ยังไม่ ยังไม่ตุยนะ แต่ว่าโดนผนึกของอุราฮาร่าไป อุราฮาร่ามันฝังไว้กับ เออ แล้วพลังมันอ่อนแรงเนาะ ก็เลยโดนผนึกไปนะครับ เออ <laughs> เป็นคนที่แบบเครียดแค้นมาก เออ แล้วก็มาเป็นร่างสงครามเลือดพันปีนะครับ ก็ได้เป็นร่างนั่งเก้าอี้ร่างนี้ นี่เลยนะครับ อันนี้โดนเปิดผนึกแล้ว ตอนแรกอะไอเซนเนี่ย คือมัน มันแค่โดนแบบโดนขังเฉยๆอะ เออ นะครับ แต่ว่าไปปากแจ๋วใส่วังกลาง สี่สิบหก ห้องก็เลยโดน โดนผนึกปาก โดนปิดตาไปด้วย <laughs> เออ <laughs> ปกติคนทั่วๆไปเขาแบบ เออ ไม่โดนหนักขนาดนี้นะ ก็ ก็จะมีซาราคิใช่ไหม หรือว่า ไม่ใช่ซาราคิดิ เคนปาจิ เออ นะครับ มีเคนปาจิสักรุ่นหนึ่งอะที่มันโดนขังในคุกมุเกนเหมือนกัน แล้วก็ไอเซนก็โดนขังเหมือนกัน <laughs> ฮาดีไอเซนนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีร่างนี้เนาะ จะเป็นในส่วนของตัวกี่ปีนี่แหละจำไม่ได้ละ ของ บี เอฟ โซ นะครับ ร่างนี้คือแบบเท่มาก โหดมากนะครับ ไอเซน อ่ะ แล้วก็ มีบทบาทอยู่นะสำหรับไอเซนนะครับ ในอนิเมะก็เป็นแบบ โอ้โห เรียกว่าเป็นพระเอกเลยก็ได้นะ <laughs> เออ อันนี้คือร่างล่าสุดนะครับ ของไอเซนในเกม Bleach Brave Soul เนาะ โอเค อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของตัวท่านผู้นำเนาะ ถ้าใครมีข้อมูลอื่นเสริมเติมได้นะ หรือว่าถ้าผมบอกอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันก็นานมาแล้วเนาะ <laughs> แต่อยากสปอยไง เออ นะครับ โอเค ไอเซนนะครับ จะเป็นตัวละครใหม่ที่จะมาในวันที่ สิบเก้า นะครับ อืม สิบเก้า ธันวาคมก็อีกแค่ประมาณ สี่ วันนะครับ ก็จะมาแล้วนะ เป็นไงเพื่อนๆ เก็บใบสุ่มกันได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเนาะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเก็บได้เท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่ก่อน เออ มัน มันบั๊กเฉยเลย ออกเกมเข้าใหม่ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูว่าผมเนี่ยมีใบสุ่มอยู่เท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่า คือผมวางแผนไว้แล้วแหละว่าผมจะเก็บไอเซนเนาะ แล้วก็ ตัวของไอ้เนี่ยไง <laughs> โตชิโร่เป็นเกลือนะครับ อ่ะ อันนี้คือ ไอ ดี นี้ที่ผมแบบ อันนี้คือ ไอ ดี หลักของผมเลยนะ ที่ผมเล่นเลยนะ หลายๆคนถามว่า เอ้า พี่ยังอยู่ในกิลด์หรือเปล่านะ ก็ไม่ได้อยู่นะ เพราะว่ามันอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ มา ตัวกาชานี่คือตอนนี้มีอยู่สามใบนะครับ แต่ว่าผมจะทำกิจกรรมได้อีกนะ กิจกรรม เออ มันเป็นกิจกรรมที่ผมไปเล่นมา อันไหนวะ เอ้า หายไปไหนแล้ววะ มันเป็นการที่เราผ่านด่านอะ นี่นี่ อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวผมจะได้อีกใบหนึ่งนะ ก็เท่ากับว่าผมจะมีห้าใบนะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีสาม เอ้ย มีสี่ใบ อันนี้มีสามใบ ก็เป็นสี่ใบ นี้มีสิบหก ก็เป็นสิบเจ็ดใบ โห อันนี้น่าจะแบบโอเคอยู่นะครับ ไปสุ่มตรงนี้หมดแล้ว อันนี้ผมสุ่มไปสี่สิบครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า ตรงนี้นะครับ ไม่มีเหลือแล้ว แต่ว่าผมมี ผมมีอันเนี้ยผมได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่ใบนะ อืม ผมจะเอาโทชิโร่มาเล่นไหม อ่า เดี๋ยวผมขอสุ่มอีกสักสามใบแล้วกันเนาะ เผื่อจะได้โทชิโร่ แล้วก็เดี๋ยวไปรอการันตีไอเซนเลย มาเถอะ <laughs> มาเถอะ ไม่มาครับ อื้อหือ เสียดายเหมือนกัน โทชิโร่ ถามว่าอยากได้ไหมนะ สายโจมตีนะผม ผมอยากได้นะ อืม แต่ว่าผมต้อง ต้อง ต้องมีการ์ดด้วยดิประเด็นเนี่ย ถ้าเราไม่มีการ์ดประจำตัวเนี่ย มันก็ลำบากเหมือนกันนะ คือเหลืออีกสามวันถ้าผมได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะทุกคน แต่ว่าทีมที่ผมจะจัดเนี่ย ผมจะใช้เป็นตัวนี้ครับ ฮินาโมรินะครับ แล้วก็จะเป็น จะเป็นลูเคีย เอ้ย ลูเคียไม่ต้องใช้ จะเป็นฮินาโมรินะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว อูรุรุ แล้วก็เป็นไอเซนเนาะ เพราะว่าไอเซนนี่เป็น ตัว ตัวยุทธศาสตร์ไหม ใช่ไหมเนาะ เออ นะครับ จำไม่ได้แล้วลืม ดูก่อน อ่า ไอเซนนะครับ เป็นตัวยุทธศาสตร์นะ แต่ว่าเขาบอกว่า leak อะที่มันหลุดออกมานะครับ อาจจะไม่ได้ตรงนะครับ ว่าแบบ เฮ้ย มันจะมีตัวพวกนี้เข้ามาหรือเปล่า แต่ว่าให้เราดูติดตามข่าวสารในเกมนะ เออ นะครับ สำหรับที่ผมเคยสปอยไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัวไหนเข้ามานะ แต่ว่าอาจจะมีตัวที่มันนอกเหนือจากตัวที่เราได้เห็นเห็นกันนะครับเนาะ เออ นะครับ ก็เป็นไปได้นะ อันนี้เนาะ ต้องพูดบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมาแก้ข่าวให้เนาะ เพราะว่า Official เขาเหมือนแบบประกาศไว้ตอนนั้นที่ผมไปอ่านดูนะ เขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นตามที่คนเขาแบบ ที่เขาแบบทำรูปอะไรกันไว้เนาะ เออ ที่มันมีรูปหลุดออกมานะครับเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะ ใครรอไอเซนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ